ตอนที่คุณขับรถแล้วก็ พุ่งออกมาปาดหน้าไอ้เจ้ารถ ฟอร์จูเนอร์เนาะอันนั้นนะคือเหมือนกับคุณก้มเก็บของอยู่แล้วฮะหรือว่ายังไงครับ
อ๋อใช่ครับพี่หนุ่มก้มเก็บของอยู่เบาะนั่งข้างคนขับอะครับก็บอกพี่อ้วนว่าเนี่ยคุณลุงชนผมตรง barrier แล้วเขาไม่ยอมจอด พี่ไม่ได้บอกว่าชนตรงนี้แล้วไม่ยอมจอดเขาว่าชนผมตรง barrier แต่เขาก็ขับหนีผมมาตลอดเขาไม่ยอมจอดครับ
พูดเรื่องประจำวันที่ลง
อ่ะ
ตอนกลับมาเนี่ยในใจตอนนั้นอะ ตั้งใจคิดว่าจะลงมาทำอะไร
ลงมาดูแลว่าอาการแบบว่าสาหัสแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันชนแรงมากเลยครับ
นี่ก็คือลงมาดู
ลงมาดูแล้วครับดูผมตกใจมากแล้วว่าเฮ้ย คุณลุงเขาชนผมรอบแรกแต่เขาไม่ยอมจอดรถมาดูผม ถ้าจอดรถมาดูผมรอบที่สองมันคงไม่เกิดการชนขึ้นครับ
คือฟังแล้วต้องฟังอีกรอบหนึ่งให้แน่ใจนะครับคือแม่งแบบว่าฟังแล้วหัวจะปวดครับคุณผู้ชมครับซึ่งสิ่งที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์กลางรายการเนี่ยมันก็แบบบ่งบอกประมาณว่ากูจะมีสิทธิ์ในการไปเรียกใครจอดตอนไหนก็ได้หรือว่าถ้าเขาไม่จอดเนี่ยคือเรามีสิทธิ์ในการไปบั๊มรถคนอื่นให้แบบชนกับ barrier กลางทางด่วนแบบนี้ได้เหรอฮะซึ่งสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ข่าวดังนะครับจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถชนกลางทางด่วนนะครับทำไมรถชนเนี่ยมันถึงเป็นข่าวออกมาได้ดังขนาดนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่การชนธรรมดาคุณผู้ชมนะครับมันเป็นการแบบทำให้อีกฝั่งเนี่ยซัดไปกับขอบถนนเลยคุณผู้ชมแล้วก็มันก็เกิดเป็นข่าวใหญ่โตเลยครับออกทุกช่องออกทุกรายการนะครับและที่สำคัญเลยคือเขาก็เพ่งเล็งไปที่ใครกันนะใครที่เป็นคนขับรถ BMW คันนั้นแล้วกล้าทำอะไรที่แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายขนาดนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วครับว่าคนขับรถ BMW คันนั้นเนี่ยเป็นลูกของนักการเมืองชื่อดังซะด้วยแต่ถามว่าเป็นลูกของใครเนี่ยคนเขาไม่ได้สนใจหรอกครับเพียงแต่ว่าประชาชนเนี่ยที่สนใจมันเป็นเพราะว่าไอ้คนขับรถคันนั้นเนี่ยดันเอาพ่อตัวเองที่เป็นนักการเมืองใหญ่มาอ้างคุณผู้ชมคนมันเลยเดือดครับ
บ้านผมอยู่เทศบาลนายกธัญบุรีพี่ไปคุยกับผม
แล้วเป็นไงอ่ะเจอชาวบ้านเขาสวนกลับก็ไปตามพ่อมาดิอายแทนพ่อไหม
นี่ขนาดชาวบ้านที่เขาเป็นพยานอยู่แถวนั้นนะครับเขายังเดือดแทนเลยครับคุณผู้ชมคือโดยปกตินะครับรถชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็โทรหาประกันครับไม่ก็โทรหาตำรวจหรือว่าโทรหาญาติก่อนใช่ปะแต่เหตุการณ์นี้ครับรถชนกัน อีกคนหนึ่งเดินลงมาครับบอกว่าพ่อกูเป็นนายกนะกูรู้จักกับน้ากูที่เป็นตำรวจยศแบบผบ.อาตายอย่างเงี้ยไปอ้างตำรวจนะครับแล้วญาติที่เป็นตำรวจคือทำไงครับชิบหายเขาดินะครับเขาก็ต้องออกมาตอบโต้นะครับบอกว่าญาติแบบเนี้ยผมไม่รู้จักหรอกนะฮะผมไม่แคร์นะครับ
ไอ้เรื่องญาติเนี่ยไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องทางพี่ผมญาติคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่นะครับ
คือไม่รู้แหละว่าน้องเขานึกคึกอะไรนะครับถึงได้อ้างชื่อพ่อชื่อพรรคการเมืองชื่อตำรวจคนนั้นคนนี้ขึ้นมาจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชื่อเสียงดีๆเนี่ยมันต้องพังหมดครับเพราะคนคนเดียวคุณผู้ชมนะครับซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับผมขออนุญาตตั้งหัวข้อเรื่องเลยครับว่าแค่ของนอกกายครับก็คือรถหรูของคนรวยนะครับมีค่ามากกว่าชีวิตหนึ่งของคนจนจริงๆเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือหัวข้อของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชม
ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงได้ข่าวมึงซีเลงเดี๋ยวมึงได้สู้เลงเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงนะเลือดนักเลงกูไม่เคยได้ทิ้งกลิ่นเย็ดแม่ซีเลงไอ้สัตว์อย่าซีเลงทำทรงทำยืดเดี๋ยวไปกระเทิบถึงถิ่น
ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับขออนุญาตชี้แจงไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อปั่นข่าวนะครับเข้าใจคำว่าปั่นข่าวป่ะแบบ fake news อะไรเงี้ยคือเราจะเอาข่าวจริงๆกับเนื้อหาจริงๆมาวิเคราะห์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับในมุมของความถูกผิดให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะครับในมุมของผมด้วยนะครับก็คือเราจะได้เห็นตั้งแต่พฤติกรรมต่างๆนะครับของเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าทำแบบเนี้ยต้องแก้ปัญหายังไงและสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือเราจะมาวิเคราะห์คำพูดนะครับของคนขับ BMW หรือว่าน้องพีทเนี่ยว่าที่เขาไปสัมภาษณ์ออกสื่อเนี่ยมันทำให้เกิดเหตุการณ์เอฟเฟกต์ยังไงกับรูปคดีบ้างนะครับผมเชื่อนะครับว่าในท้องถนนเนี่ยหลายๆคนน่าจะเจอควายขับรถกันเยอะแยะเต็มไปหมดถูกไหมหรือว่าผู้ขับขี่ที่มันทำตัวให้แบบเราโมโหสุดขีดนะครับแต่การโมโหของเราเนี่ยไม่สามารถไปทำอะไรให้เกิดอุบัติเหตุแบบในคลิปนี้ได้คุณผู้ชมยกเว้นซะจากแบบอ่ะเคสรถเราโดนขโมยอย่างเงี้ยแล้วตำรวจต้องไปสกัดคนร้ายอ่ะอันเนี้ย make sense ครับแต่การที่บอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยมาชนรถผมแล้วเขาขับหนีเนี่ยแล้วเราไปเบียดรถเขาจนมันเสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุเข้า ICU แบบเนี้ยมันทำไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมขออนุญาตถามคนดูนะครับอ่ะผมถามคุณผู้ชมเลยถ้าสมมุติว่ามีรถมาเฉี่ยวรถเราเงี้ยแล้วเขาไม่ยอมจอดเนี่ยคุณผู้ชมจะแก้ปัญหาเบื้องต้นยังไงฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถ่ายไว้สิครับคุณผู้ชมครับแค่ถ่ายไว้ครับหรือว่า mark เวลาไว้แล้วไปขอกล้องครับคุณผู้ชมแค่เนี้ยประกันเขาก็เคลมแล้วคุณผู้ชมนะครับซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นแค่เฉี่ยวครับคือถ้าใจเย็นสักนิดนะครับถ่ายคลิปส่งประกันแจ้งตำรวจคือจบแล้วครับเรื่องจะไม่เกิดเป็นแบบนี้เลยซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมาจากความหัวร้อนแล้วก็การหวงของแบบรถหรูของชั้น BMW ป้ายแดง จนเกินไปนั่นเองครับประมาณว่าแบบมึงจะเฉี่ยวกูเนี่ยเดี๋ยวมึงได้รู้จักกูแน่ว่ากูเป็นใครใช่ไหมฮะก็ตามข่าวที่ออกมานะครับซึ่งสังคมก็น่าจะได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการใช้อำนาจในทางที่ผิดการอวดยศบ้าอำนาจแล้วก็เอาไปข่มคนเนี่ยมันผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงครับยับครับคุณผู้ชมก็เป็นแบบที่เห็นนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างให้คุณผู้ชมเห็นนะครับในประเทศไทยนะครับเคยมีเคสรถ Lamborghini ไปชนกับรถกระบะนะครับซึ่ง Lamborghini คันนั้นเนี่ยแพงกว่า BMW คันเนี่ยประมาณ 11 เท่าก็คือ BM 11 คันเนี่ยเพิ่งจะได้ Lambo คันนั้นคันเดียวครับแต่เจ้าของ Lambo เนี่ยก็ไปชนกระบะใช่ปะแล้วก็บอกว่าคุณลุงครับผมแม่ผิดเองเดี๋ยวผมจะจ่ายค่าซ่อมของคุณลุงให้แล้วของผมเนี่ยเดี๋ยวผมซ่อมของผมเองนะครับสุดท้ายคือข่าวจบแบบ happy ending มากครับประชาชนชื่นชมเจ้าของ Lambo ครับไม่เห็นมีเหตุการณ์อะไรต้องมานั่งออกข่าวแบบเคสนี้เลยคุณผู้ชมเห็นปะ
คุณลุงเขาชนผมรอบแรกแต่เขาไม่ยอมจอดรถมาดูผม
คือตรงเนี้ยไอ้หนุ่มพลาดมากเลยที่บอกว่าลุงไปชนเขานะครับแล้วพอคลิปออกมาเนี่ยคนเห็นทั้งประเทศกลายเป็นว่าอ๋อลุงเขาไม่ได้ชนผมเขาแค่มาเบียดผมนะครับซึ่งจากภาพเนี่ยไม่ได้ชนแน่นอนครับซึ่งตรงนี้นะผมอยากให้คุณผู้ชมจำภาพเหตุการณ์ตอนเฉี่ยวตรงนี้ไว้นะครับจำไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเปิดทีหลังนะครับว่าสื่อไปเจออะไรกับรถ BMW นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับก็คือการแก้ปัญหาของเรื่องเนี่ยมันง่ายมากนะครับก็คือเอามือถือขึ้นมาถ่ายทะเบียนของอีกฝั่งไว้เลยนะครับว่าคนนี้ทะเบียนอะไรรถทะเบียนอะไรเลขอะไรอยู่จังหวัดอะไรมันสามารถสืบผู้ถือครองรถจากทะเบียนได้อยู่แล้วถูกไหมครับโดยเฉพาะแบบเนี้ยเหตุเขาเรียกว่าเกิดบนทางหลวงนะครับทางหลวงเนี่ยมันมีกล้องเยอะแยะไปหมดนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะว่าตำรวจกรมทางหลวงเนี่ยเอาแบบภาพออกมาให้สื่อเนี่ยเห็นแบบจะๆเลยนะครับว่าโอเคเรามีกล้องให้ประชาชนนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตำรวจในเคสเนี่ยคือเอาหลักฐานมากางให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมก็แค่ไปขอหลักฐานจากกรมตำรวจได้นั่นเองนะครับคือมันง่ายมากเลยคุณผู้ชมนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องเนี่ยถือว่าตัวผู้กระทำผิดเนี่ยคือเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับกฎหมายได้แบบผิดมหันต์มากๆคุณผู้ชมอย่างแรกเลยครับคือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนทางหลวงคุณผู้ชมทำกันบนทางหลวงทางด่วนเลยหนำซ้ำไม่พอนะครับยังแบบออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมอ้างชื่อพ่ออ้างชื่อคนนั้นคนนี้คือประชาชนก็เดือดร้อนละเริ่มเดือดละที่สำคัญเลยคือเขาจะเป็นผู้ที่จะลงสมัครเล่นการเมืองด้วยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหประเด็นเนี่ยมันใหญ่ไปไกลไปหมดเลยนะครับที่สำคัญเลยคือเรื่องมันเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันแค่เฉี่ยวเรียกประกันมาจบนะเรียกประกันจบเดี๋ยวประกันเนี่ยเขาจะ ไปตามเองเลยนะครับคือคุณผู้ชมครับเวลาที่เรามีประกันนะครับแล้วเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องลงไปคุยกับคู่กรณีโดยตรงนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปะทะคารมคุณผู้ชมเราแค่พูดกับเขาดีๆว่าพี่ผมขอโทษเดี๋ยวผมกำลังเรียกประกันอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะคารมสมมติว่าเขาอารมณ์ร้อนเงี้ยเราควรไม่ต้องคุยนะฮะคุณผู้ชมบอกแค่ว่าผมขอโทษนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมกำลังเรียกประกันอยู่นะครับที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวประกันเนี่ยเขาจะมาสืบให้เองนะฮะว่าเหตุเกิดจากอะไรตรงไหนเขาจะไปเอากล้องตรงไหนมาเป็นหลักฐานนะฮะถ้าสมมติว่าคู่กรณีหนีเนี่ยคือเดี๋ยวประกันเขาไปสืบให้เองนะฮะเพราะว่าประกันก็ต้องเรียกค่าเสียหายจากคู่กรณีอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นประกันก็จ่ายให้เราอยู่แล้วแล้วเราจะไปเสียเวลาแล้วก็หัวร้อนใส่คู่กรณีเราทำไมครับแล้วก็เราจะไปเอาคืนเขาแบบในข่าวแบบเนี้ยทำไปเพื่ออะไรครับมีแต่เสียกับเสียคุณผู้ชมเห็นปะ
ตั้งใจชนเขาหรือเปล่า
ไม่ครับ ถ้าตั้งใจชนพีทพี่ขอโทษถ้าตั้งใจชนพีทคงชนไปตั้งแต่แรกแล้วดีกว่าถ้าพูดอย่างนี้นะครับพีทไม่ได้มีเจตนาที่จะชนหรือว่าทำร้าย
แค่ฟังก็ <sighs> ทีนี้ก็เกิดเรื่องเลยครับกลายเป็นว่าคนในสังคมเนี่ยก็มีคำถามขึ้นมานะครับประมาณว่าเนี่ยไอ้พวกคนมีตังค์เนี่ยไอ้พวกขับรถยุโรปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่จริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมันชอบดูถูกคนจนนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปขับรถที่แพงกว่า BMW แล้วกันนะครับแบบในคลิปเลยนะแบบ BMW เลยรถยุโรปแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จุดเกิดเหตุนะครับแบบสถานการณ์จริงเลยนะครับจะได้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วยว่ามันเป็นยังไงถนนตรงนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับก็คือมันอยู่หลังบ้านผมนี่เองอันว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันนะฮะ เอาละครับวันนี้ครับก็คือเราจะลงเป็นสำนักข่าวที่เราลงพื้นที่จริงกันเลยนะครับก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังบ้านผมนี่เองครับซึ่ง อยากจะให้ความรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยขับรถยุโรปแล้วมันแบบมันเจอรถแบบรถญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเนี่ยสำคัญกว่าใช่ไหมครับวันนี้ฮะเราก็เลยเอารุ่นใหญ่กว่า BM มาเลยนะครับนะเราไปเอา Porsche มาเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขับให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า รถยุโรปที่ราคาแพงอย่าง Porsche เนี่ยก็สามารถขับดีๆได้นั่นเองนะครับนะโดยที่มันไม่จำเป็นต้องแอคขนาดนั้นนะครับอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเพิ่งเคยมีรถหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขับให้คุณผู้ชมดูนะครับอ่ะตอนแรกนะครับอย่างแรกเลยคือคุณผู้ชมก็จะเห็นนะฮะว่าเราจะต้องทำอะไรก็จะต้องตีไฟเลี้ยวก่อนนะครับจะทำอะไรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราก็ต้องตีไฟเลี้ยวก่อนเนาะนะครับจุดเริ่มต้นของคลิปเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากตรงนี้ครับนี่ข้างหน้านี้นะฮะข้างหน้านี้คุณผู้ชม เนี่ยข้างหน้านี้นะครับคุณผู้ชมดูเลนนะฮะเลนเนี่ยหักปั๊บมาตรงเนี้ยปึ๊บมาเนี่ยซ้ายปั๊บเนี่ยแล้วเข้าเขาเรียกว่าเข้า ทางด่วนใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นจุดที่แบบเรียกได้ว่าอันตรายโคตรๆเลยครับโอเคครับโดยที่เราจะลองมาในมุมของคลิปแรกกันก่อนนะครับที่คือเขาจะหักมาจากขวาสุด นะฮะแล้วก็ตี เลี้ยวเข้าไปที่ทางด่วนนะครับก็คือเป็นทางขึ้นไปที่มอเตอร์เวย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูมุมของรถนั้นนะว่ามันอันตรายขนาดไหนนะครับปึ๊บเสร็จปั๊บเนี่ย มันห่างมากนะฮะมัน3เลนคุณผู้ชมแล้วที่เขาเลี้ยวไปนี่คือจะติด barrier ตรงนั้นอยู่แล้วถูกปะตามในคลิปนะครับถ้าในมุมผมนะเรียกได้ว่าแบบ ขาดสติแล้วอ่ะแล้วจากในเส้นเนี่ยจากในคลิปเนี่ยมันล้อกับหน้ากันชนเนี่ยไปถึงเส้นแล้วนะฮะซึ่งในเส้นเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้บ่อยมากนะครับเนี่ยก็เรียกว่ามอไซค์เลี้ยวเข้ามาผิดใช่ปะเลี้ยวเข้ามาปั๊บเอ้าชิบหายแล้วแม่งทางด่วนนะครับมอไซค์ก็จะต้องย้อนศรกลับมาตรงนี้เยอะแยะนั่นเองนะครับเนี่ยโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเส้นทางหลักนะครับของทางด่วนที่จะทะลุไปถึงสระบุรีนะครับหรือว่าออกไปสายอีสานนั่นเองนะครับก็คือจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงด่านเก็บตังธัญบุรีนะครับที่จะตรงจาก กรุงเทพนะครับออกไปที่รังสิตนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นด่านเก็บตังที่จะมีระบบเขาเรียกว่า M-Flow คุณผู้ชมนะก็คือรถผ่านเนี่ยก็คือใช้ป้ายทะเบียนนะครับเพื่อทำการจ่ายตังค่าทางด่วนนั่นเองนะครับแต่ว่า ในที่เกิดเหตุนะครับก็คือเจ้าของรถเนี่ยใช้ป้ายแดงซะด้วยนะครับใช้ป้ายแดงแล้วก็วิ่งผ่าน M4 เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมมันฟรีนะครับก็คือระบบตรวจจับเนี่ยมันตรวจจับไปที่ป้ายแดงปั๊บมันเป็นป้ายแดงแบบเถื่อนไงก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะซ้ายมือก็จะเป็นระบบจ่ายตังค์แบบเก่าก็คือเอาเงินสดไปจ่ายนะครับมันก็จะรถติดใช่ไหมส่วนขวามือเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมันใช้การจ่ายเงินผ่านทะเบียนหน้ารถนั่นเองนะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีทั้งหมด3ช่องทาง1 2 3คุณผู้ชมเห็นไหมมันใหญ่มากนะครับแล้วสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยก็คือจุดข้างหน้านะครับมันจะโดนเบี่ยงจาก3เลนเหลือ2เลนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูตรงนี้นะฮะนี่คือจุดเกิดเหตุเลยนะครับ ปึ๊บแล้วเขาคลิกดาว ก็คือกดเต็มที่เลยฮะ1 2 3นะครับแล้วตรงนี้คือจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมเห็นปะ ก็คือเลนเนี่ยมันจะโดนรวมมาเป็น2นะครับแต่ในมุมความเป็นจริงเนี่ยมันต้องชะลอนะครับแล้วมันต้องดูรถทางซ้ายด้วยนั่นเองนะเพราะว่าเลนมันโดนแบบเป็นคอขวดเข้าใจปะแล้วก็ลงมาถึงตรงเนี้ยนะซึ่งไอ้ตรงเมื่อกี้ก็คือจุดตรงปัญหานะครับแล้วก็เริ่มต้นจากในคลิปก็คือจากตรงนี้ไปเลยนั่นเองนะครับนะก็คือเมื่อกี้เรากด shift down เลย เวลาที่เรากดโหมดสปอร์ตของรถยนต์นะฮะแล้วเหยียบเต็ม max เนี่ยคือผ่านด่านมาเลยใช่ปะแล้วเหยียบเต็ม max เนี่ยรถจะมีอาการปัด ปัดนิดนึงเนี่ยเหมือนในคลิปเลยนะในคลิปนี่คือเบี่ยงออกเส้นขวาสุดคุณผู้ชมเห็นปะก็คือกล้องเนี่ยมันมี frame rate ครับซึ่งกล้องเนี่ยมันตามความเร็วของรถไม่ทันเฟรมมันก็เลยแตกแสดงว่าความเร็วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจนกล้องมันจับไม่ทันนั่นเองคุณผู้ชมเข้าใจใช่ปะครับแล้วตรงเนี้ยเป็นคำพูดสำคัญมากๆที่น้องลูกพีชนะครับไปสัมภาษณ์ในสื่อนะครับรายการคนดังนั่งเคลียร์บอกว่าลุงเขาขับมาเร็วกว่าผมครับ
คุณลุงขับเร็วกว่าพีทอีกนะครับ
ก็มา
What the fuck
ก็มาเหมือน
คือตรงนี้นะครับผมว่าเด็กประถมเนี่ยยังตอบได้เลยครับถ้ารถคุณลุงมาเร็วกว่ารถคุณลูกพีชเนี่ยรถมันจะชนกันเหรอครับถูกไหมฮะรถคุณลุงก็ต้องแซงคุณพีชไปดิแล้วมันจะมาจุ่มตรงนี้ได้ยังไงครับต้องพูดว่ารถคุณน่ะมันเร็วกว่าลุงนะครับคือถ้ารถลุงเร็วกว่าคุณเนี่ยแล้วคุณจะมาจี้ตูดเขาได้ยังไงถูกไหมลุงต้องไปข้างหน้าแหละครับทีนี้มาดูมุมกล้องระยะสายตานะครับพร้อมกับการจำลองเหมือนจริงเป๊ะเลยนะครับก็คือผมอยู่เลนขวาสุดแล้วผมเห็นรถเลนซ้ายแล้วก็ซ้ายสุดก็คือรถกระบะนะครับแล้วรถคันกลางเนี่ยก็คือเขาจะมาเหมือนลุงเป๊ะเลยครับแล้วผมเร่งมาจะถึงความเร็ว120ผมยังเบรกทันเลยครับอันนี้คือความเร็วบนหน้าปัดของผมนะครับเห็นเลยว่าผมเหยียบถึง120แน่นอนแล้วผมชะลอทันครับเพราะฉะนั้นในเคสนี้นะครับคนขับ BM จริงๆวิสัยทัศน์เนี่ยมองเห็นได้ถึงคันเอาผาดคันสีขาวเลยนะครับแล้วก็เห็นกระบะของคุณลุงชัดเจนแต่คำถามคือทำไมชะลอไม่ทันนั่นเองนะครับแต่ก็นั่นแหละครับในเมื่อชะลอไม่ทันไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายจราจรเนี่ยก็ออกมาบอกว่าทางขวาสุดในทางเนี่ย มันต้องตัดเข้าทางร่วมซึ่งก็คือทางที่ผมมาหรือว่าทางที่ BMW ขับมาเนี่ยต้องเป็นผู้ชะลอครับคุณผู้ชมครับก็คือผู้เชี่ยวชาญพูดกลางรายการโหนกระแสเลยครับแต่ก็จากหลักฐานหน้ากล้องของรถยนต์หลายๆคันนะครับก็อาจจะสื่อให้เห็นว่า BMW คันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบชะลอความเร็วนั่นเองครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากตรงนี้ไปนะครับผมจะมาวิเคราะห์จุดหลักๆนะครับที่ทำให้คดีนี้เนี่ยประชาชนเดือดขึ้นมามากๆทั้งประเทศเลยนั่นเองนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับอย่างแรกครับเราจะไปวิเคราะห์ก่อนเลยนะครับว่าจุดเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นมัน make sense จริงๆเหรอครับกับการที่เขาบอกว่าเขาขับรถมือเดียวแล้วมันไปชนลุงเองนะครับอย่างที่สองนะครับผมจะให้คุณผู้ชมฟังไว้นะครับว่าหลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วเนี่ยเจ้าของรถ BMW นะครับหรือว่าน้องลูกพีชเนี่ยไปให้การกับตำรวจเพื่อลงบันทึกประจำวันว่าคดีนี้เกิดขึ้นยังไงว่าอย่างไรครับคุณผู้ชม
พีทขับรถมือเดียว ด้วยความประมาทนะครับ
ครับ
แล้วทำให้รถพีทเอนไปทางเลนของคุณลุงแล้วก็เกิดการปะทะกันครับ
คืออันนี้ในมุมผมนะครับการขับรถยุโรปนะครับเน้นย้ำคำว่ารถยุโรปมือเดียวเนี่ยคือการขับมือเดียวแล้วไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอาจจะทำได้ครับแต่การที่ชนปั้งแล้วเนี่ยมือเดียวเนี่ยแล้วหักกลับเข้ามาในเลนเหมือนปกติได้เนี่ยผมค่อนข้างไม่เชื่อเลยครับว่ามือเดียวเนี่ยจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าคุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะรถเนี่ยไปชนปักนะครับมือเดียวเนี่ยต้องกระตุกสักหน่อยละวะนะครับแต่การที่แบบโดนมือเดียวปั๊บแล้วหันกลับเข้ามาในเลนแบบเหมือนปกติเนี่ยโอ้โหเขาน่าจะมี skill ในการขับรถที่เยี่ยมแน่นอนนะอันนี้ผมทำไม่ได้แน่นอนในมุมผมนะครับและจุดต่อไปนะครับคือจุดที่ทำให้ประชาชนคนไทยรวมถึงญาติของลุงและป้าเนี่ยเดือดขึ้นมาอีกนะครับเป็นเพราะว่าการให้ความกับตำรวจนั่นเองนะครับก็คือในบันทึกประจำวันนะครับน้องพีทเนี่ยไปให้การกับตำรวจบอกว่า ตนเองเนี่ยขับรถอยู่ในช่องจราจรตัวเองปกติเลยแล้วคุณลุงเนี่ยก็มาชนตัวเองนะครับคือกลับกลายเป็นว่าลุงอ่ะผิดลุงมาชนผมนะครับมันเลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับออกกลางรายการโหนกระแสเลยที่พี่หนุ่มเนี่ยไปเอาใบบันทึกประจำวันของคดีเนี่ยมาอ่านให้ประชาชนคนไทยดูเลยครับบันทึกประจำวันก็คือการแจ้งความนั่นแหละคุณผู้ชมนะครับแล้วทำไมเนี่ยเขาถึงให้ความว่าเขาอ่ะโดนลุงชนครับคุณผู้ชมโอ้นี่หนักเลยครับ
และพยายามให้จอดรถและรถยนต์กระบะก็คือรถยนต์ของคุณลุงมาชนท้ายรถท้ายขวารถเสียหายคือหมายความว่าเขาบอกว่ารถลุงเนี่ยมาชน
ไอ้ตรงนี้ข้อความมันผิดเพี้ยนไปมันอาจจะเข้าเรื่องบริบทของการแจ้งความเท็จได้นะพีท
ซึ่งตรงนี้นะครับคือถ้ารายการโหนกระแสหรือว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้เอาใบแจ้งความออกมากางให้ประชาชนดูเนี่ยประชาชนอย่างเราๆนะครับหรือว่าคุณลุงเนี่ยจะรู้ไหมครับว่าคุณลุงเนี่ยเป็นฝ่ายผิดและโดนแจ้งความไปแล้วนั่นเองครับโอ้โหสุดยอด
ถ้าจอดรถมาดูผมรอบที่สองมันคงไม่เกิดการชนขึ้นครับ
คำพูดตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งในหลักฐานนะครับที่จะเอาไปขึ้นในชั้นศาลนะครับเพราะว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยก็คือหมายความว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าการชนครั้งที่สองจะเกิดหรือไม่เกิดถูกไหมนะฮะ คือการให้สัมภาษณ์ของน้องพีทเนี่ยทำให้แบบพี่หนุ่มนี่กุมขมับเลยนะฮะคือเอาตรงๆนะครับในมุมผมเนี่ยน้องเขาเนี่ยไม่ควรออกรายการใดๆเลยตั้งแต่แรกครับเพราะว่ายิ่งพูดเนี่ยยิ่งเข้าตัวเองแบบหนักมากนะครับแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งต่อไปเนี่ยก็คือเป็นคำถามจากพี่หนุ่มกรรชัยนะครับถามน้องพีทเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี่แหละเพราะว่าน้องลูกพีทเนี่ยเขาจะต้องลงไปเล่นการเมืองด้วยคำถามนี้น่าสนใจมากนะพี่หนุ่มถามว่าการที่มีเหตุการณ์รถชนแบบเนี้ยแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วคิดว่าจะไปดูแลประชาชนได้ไหมนะครับแล้วเรามาฟังคำตอบกันแล้วก็จะมาวิเคราะห์กันนั่นเองครับ
ขึ้นตอนนี้เนี่ยมันจะไปมีผลกระทบกับการที่พีทกำลังจะลงสมัครสท
มันคนละส่วนกันนะครับพี่หนุ่มการที่รถชนกับการที่ดูแลประชาชนกันมันคนละส่วนกันนะครับพี่ถ้าจะมาวัดว่าผมรถชนอย่างนี้แล้วผมดูแลประชาชนไม่ได้มันไม่ใช่อะครับพี่หนุ่ม
คือตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น้องพีทผมคิดว่าแบบตอบได้พลาดจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคือถ้าชนปกติเนี่ยแล้วลงมาสวัสดีครับผมขอโทษครับลุงเป็นยังไงบ้างไหมครับแล้วก็เรียกรถพยาบาล มันพอได้ครับแต่นี่คือลงมาปั๊บพ่อผมเป็นนายก
บ้านผมอยู่เทศบาลนายกธัญบุรีพี่ไปคุยกับผมมาเดี๋ยวมา
คือประชาชนแบบบอกให้ไปเรียกพ่อมาเลยคุณผู้ชมเห็นปะคืออันนี้ผมแนะนำน้องพีทนะครับก็คือเขาเนี่ยต้องใช้ชื่อเสียงของเขาในการลงเล่นการเมืองใช่ปะเราก็ต้องยอมรับความจริงในการตอบแบบกู้ชื่อเสียงไปดิอันนี้ผมแนะนำนะครับอาทิเช่น จากเหตุการณ์ในวันนี้ครับผมรู้สึกผิดเป็นอย่างมากผมรู้สึกว่าเหตุการณ์ในครั้งเนี้ยมันกระทบต่อการลงเล่นการเมืองของผมแน่นอน แต่ความผิดพลาดในวันนี้ผมรู้สึกผิดมากครับและผมจะไม่ทำมันอีกและผมขอโทษครับขอโทษกับพี่น้องประชาชนที่พฤติกรรมของผมเนี่ยมันทำให้เกิดความเดือดร้อนไปทั่วเลยครับและผมจะใช้ความผิดของตัวเองเนี่ยไปเป็นบทเรียนในการดูแลพี่น้องประชาชนในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบตัวอย่างที่ผมทำอะไรไม่ดีเกิดขึ้นไปบนท้องถนนอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับมันต้องตอบแบบให้ตัวเองรู้สึกผิดแล้วก็เราจะไปแก้ไขนะครับมันต้องแบบนี้ปะวะคือแบบโอ้โหจ้างผมไปเล่นการเมืองแทนก็ได้ใช่ไหมคำพูดของผมแบบดูเป็นนักการเมืองอย่างทุกคนทีนี้เรามาดูในมุมของผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ของพฤติกรรมจากน้องคนเดียวแล้วกันว่ามันไปกระทบกับอะไรบ้างนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอย่างแรกนะครับที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้คือคุณลุงครับประชาชนเดือดร้อนครับคุณผู้ชมจากพฤติกรรมการขับขี่ในครั้งนี้ครับต่อไปนะครับใครเดือดร้อนต่อไปก็คือพ่อครับคุณผู้ชมพ่อเนี่ยโดนอ้างชื่อมาตั้งแต่แรกเลยพ่อกูเป็นใครนะครับแล้วกูรู้จักกับใครที่เป็นตำรวจใช่ไหมครับอ่ะลามไปเลยว่าเขาก็ต้องมาให้หน้าสื่อบอกว่าผมไม่รู้จักคนนู้นคนนี้และคนที่จะกระทบหนักที่สุดนะครับครอบครัวครับเพราะว่าครอบครัวของน้องพีทเนี่ยเป็นนักการเมืองมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วพี่ชายเนี่ยก็เป็นสสอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือพี่ชายก็โดนหางเล่ไปด้วยนะครับว่าน้องไปทำอย่างนี้มานะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับคนเนี่ยยังเดือดไม่พอนะครับคนก็ตามไปด่ายันพรรคการเมืองของพ่อนะครับก็คือพรรคการเมืองในท้องที่แล้วก็เข้าไปว่าในพรรคการเมืองต้นขั้วของพี่ชายนะครับก็คือพรรคเพื่อไทยครับคนก็ขุดออกมาเลยครับว่าโอ้โหครอบครัวนี้เนี่ยขนาดงานบวชน้องลูกพีชเนี่ยคุณทักษิณหรือว่านายกอุ๊งอิงยังต้องมาร่วมงานบวชเลยนะครับเนี่ยซึ่งพูดตรงๆนะครับครอบครัวนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับเรียกได้ว่าของจริงนะครับครอบครัวน้องพีทนี่ของจริงนะครับเพียงแต่ว่าตรงเนี้ย เขาเรียกว่าพรรคการเมืองคู่แข่งของพรรคเพื่อไทยละกันก็จะเอาตรงเนี้ยไอ้ข่าวเนี้ยไปเล่นงานในอนาคตอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งจุดที่มันกระทบกับภาพลักษณ์ของพรรคการเมืองแน่นอนครับคุณผู้ชมนะครับเอาละทีนี้เรามาดูความฮากันนะครับความฮาของที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมจำภาพที่ผมให้ดูรถ BMW ได้ตั้งแต่แรกปะก็คือเขาบอกว่าโดนเฉี่ยวใช่ไหมฮะซึ่งพอของกลางนะครับมาถึงที่สถานีตำรวจจริงๆเนี่ยเขาก็ไปเอาผู้เชี่ยวชาญไปดูก่อนเลยนะครับนะก็ไป วิเคราะห์ดูนะครับทั้งข่าวไปถ่ายนะครับก็คือจากในภาพเนี่ยเขาบอกว่าเฉี่ยวกับ barrier ใช่ไหมครับแต่ว่ารอยตั้งแต่ฝั่งทางขวานะครับก็คือไล่ตั้งแต่ไฟหน้านะครับประตูบังโคลนประตูหลังไปจนถึงท้ายนะครับไม่มีรอยขูดที่เกิดจากการขูด barrier เลยนะครับไอ้ที่เห็นขีดๆนี่คือชุดแต่งนะครับแต่รอยขูดเนี่ยมันจะต้องเป็นสีดำนะครับเพราะว่ารถมันสีขาวใช่ปะพอโดนขูดมันต้องเป็นรอยแบบนี้ครับซึ่งมันไม่มีครับอ้าวซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับจากภาพนะครับเห็นแต่รอยชุดแต่งคุณผู้ชมแล้วก็รอยที่เกิดอุบัติเหตุนะครับส่วนเนี่ยเห็นปะคือถ้ามันขูดกับ barrier มันเป็นปูนจริงเนี่ยมันต้องมีรอยแน่ๆครับคุณผู้ชม
แต่ด้านข้างไม่มีเลยอ่ะใส่กิฟ ใส่กิฟจริง ไหนวะรอยชนอยู่ตรงไหนวะขอซูมหน่อยดินี่ถ้าแบบว่าเขาขับมาแนวตรงใช่ไหมมันต้องแบบว่า คูดทางฝั่งขวาใช่ไหม มันต้องคูดฝั่งขวาสิเพราะว่าแท่งปูนอยู่ฝั่งขวา ตรงไหนวะ รอยถลอกอยู่ไหนวะ อ๋ออ้าวชุดแต่งนี่วะขีดด้านข้างไอ้โถเอ้ยเราก็นึกว่ามันเป็นรอยไหนวะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในคดีดังนะครับลูกชายของนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่ขับรถ BMW จนไปทำให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่บนท้องถนนแบบเนี้ยเราก็จะได้อะไรจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพมากขึ้นใช่ไหมว่าคดีเนี่ยมันโอ้โหมันมีกลิ่นแปลกๆหลายอย่างมากเลยนะครับก็ถ้าสมมุตินะครับคุณผู้ชมลองคิดตามผมนะว่าถ้าคุณลุงนะครับจนกว่านี้แล้วไม่มีคุณกันจอมพลังแล้วพี่หนุ่มกรรชัยไปช่วยนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าคุณลุงเนี่ยจะโดน อะไรบ้างนะครับจะต้องกดดันขนาดไหนในเคสแบบนี้นะครับเพราะขนาด ใบไปแจ้งบันทึกประจำวันเนี่ยมันยังไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่ในกล้องประชาชนเนี่ยถ่ายมาช่วยกันเองเลยใช่ไหมครับมันก็น่าคิดอยู่นะคุณผู้ชมนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีสื่อไปช่วยเนี่ยคุณลุงจะเป็นยังไงกันนะก็ฝากไปถึงคนดูนะครับใครที่เคยมีเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุนะครับด้วยตัวเองหรือว่าญาติพี่น้องเกิดเนี่ยแล้วคู่กรณีเนี่ยไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณเนี่ยก็สามารถมาเม้นแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับอย่างใครที่แบบโดนรถชนแล้วอีกฝั่งหนึ่งมันมีอิทธิพลอะไรเงี้ย ก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังในคอมเมนต์ได้นะครับสามารถพิมพ์กันได้ว่าเจออะไรกันมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในเคสแบบเนี้ยใครที่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับแย่ๆเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วได้รับการชดใช้ที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาล่างคลิปนี้ได้นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับก็สำหรับในเหตุการณ์ BMW หัวร้อนในวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้บทเรียนนะครับแล้วก็ความคิดต่างๆในการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องใจเย็นนั่นเองนะครับเพราะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดเหตุจริงๆเนี่ยแล้วเราใจเย็นนะครับปัญหามันจบง่ายมากๆเลยนะเพราะแค่ ถ่ายเอาไว้หรือว่าไปขอหลักฐานกับตำรวจกรมทางหลวงหรือว่าขอหลักฐานจากรถใกล้เคียงแบบเนี้ยหรือว่าแค่เรียกประกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคุยกับคู่กรณีเนี่ยแค่เนี้ยปัญหามันก็จบแบบแป๊บเดียวจบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้แล้วก็ทัศนคติในการเห็นข่าวอุบัติเหตุแบบนี้มาด้วยนั่นเองนะครับก็ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครใจดีมากๆนะครับก็สามารถสนับสนุนรายการเข้ามาได้ผ่าน Super Chat นะครับก็จะได้เป็นค่ากาแฟค่าข้าวค่ายาดมยาหม่องให้กับคนทำคลิปนี้นั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ประสบการณ์ได้นะครับสำหรับวันนี้รักทุกคนมากๆบ๊ายบายครับทุกคนครับ